เดินตามทางพ่อหลวง
เดี๋ยว
อยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวเวล3 ทุ่ม
พ่อหลวงมันหรือ
เฮียเลือด28,000เอง
โอ้เยอะแล้วไอ้เหี้ย
น้อย
เลือดกู38,000
เลือดจะเยอะทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยกูจะฆ่าทุกคนจุ๊บ
เฮ้ยโอ้โหได้ทวนให้
กูเห็นเลยอีก้างเนี่ยอีก้างแม่งเลงเลยกูเห็นเลย
ใครวะน่ะโอ้โห
ใช่ไหมอีก้างสารภาพมาเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ก็เย่ละเอียอีหัวแม่ทัพ
ช่วยกูหลังหน่อย
อยู่ในบ้านกันเพียบเลย
ไอ้เหี้ยกูเตะหมาสามตัวไม่ตายเลย
พี่เล่นดูตัวได้บอสแต่กูจะเหลืออะไรล่ะทีนี้
เอาลืมเปลี่ยนรูดอฟปะโถ
คิดอยู่ดิกูไปกดแก้ใครไม่รู้
อย่าลืมเปลี่ยนรูดอฟกันด้วย
น่าจะแก้กูมั้งกูอยู่ข้างๆมึงเมื่อกี้
ยืนกับพี่เอกจนปั้นแตก
เฮ้ยหมัดวิ่งเข้าไปไหนอะ
โยโย
โต้เหรอ
นักวิ่งเป็นแม่ทัพเหรอ
ที่ในบ้านอย่างเยอะในบ้านมันอะ
มันเล่นบ้าน
เล่นบ้านแต่ไม่ขาดจำไว้
อันนี้มันนี่โพ อันนี้ไอ้เหี้ยบักระยะไอ้สัส
ลองอะไรเบนซ์
ไอ้เหี้ย ดูหมัดคลิปอ้าวอ่านแล้วนี่ว่าทำไมไม่ขึ้นแดงๆวะ
เต็มเปล่า
ไอ้กิมทำอะไรวะ
เต็ม
เดินเล่น
ต้มเตี้ยมเหรอ
กูจิ้มฆ่าไปเยอะมากอีพวกหมัดขยะขยะมันตายจาก
ตัวเป็น player
ปลายมีดไปเยอะมาก
โอ้โหหมัดเดียวหายสัตว์ทะลุกระโปงไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นงูแล้วร้องเฉย
แม่งเข้ามาอัปเปอร์คัตกูทีเดียวไอ้เหี้ย
มันมีข้อ
แบบแต่อาวุธอะไรอ่ะ
ป้องกันว่าเราเข้าไปทีละคน
เล่นบ้านแล้วโป้
ไม้ทำมาเพื่อกันยากับธนูหรือเปล่า
นี่
ไม่มีวิ่งอะดิ
เลือกเลยเดี๋ยววิ่งพิษตามให้
ไล่เตะเรียงตัวเลยเฮีย
กูต้องเล่นวับสีส้มเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยวอสว่างขนาดนี้สัตว์เฮ้ย
เล่นทีอะไรก็เล่นในสัตว์
ไฟฟ้าไปนั่นแหละ
ไปดีโพเอาไปดิ
เหี้ยกูลืมกดอะไรไปเนี่ยไอ้สัตว์
มันไม่ออกบ้านกันเลย
เออไม่ออก
แบบนั้นคือสนองไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ปั้นมันก็อยู่ยากอ่ะ
อือหือ ดาบตีตายหรือโดนสะท้อนเนี่ย
โอ้ย
จะบ้า
บูมันก็สูสีนะไอ้10 กับ 11
คนเท่ากันเท่ากับแพ้ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยนี่มันไล่กวดกูมันแค้นกูตอนมันเล่น
มันไม่ได้เรียกว่าธรรมะไอ้เหี้ยเขาเรียกคำโง่
กูตีนี่
ไอ้เหี้ย
30,000 กว่า
ไอ้เหี้ยชื่อนี้แม่งยิ่งกว่าแม่ทัพอีกว่าไอ้สัตว์
ที่ชื่อบัวบัวปะ
เออ
เฮ้ยไม่มีใครถ้าไม่ทับหรอกเชื่อดิ
เจ็ดมัน
คุณภาพปะ
แจ็ค
ไม่มีใครท้อไม่ทับในโลกเนี้ย
แม่ครับทำไมวะ
เมื่อวานมันก็ไม่ค่อยโดนเข้านะเว้ยน้อยนะเว้ย
เมื่อวานคนเยอะไงเหี้ย
ลืมทำแดงออกมาเฉย
ไอ้สัตว์แล้วไม่ตายได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยปอมึงยิงธนูมึงยิงดาบเบาจังวะโดนก่อนเลยด้วย
แจ็คกูยังไม่ตายเลยแจ็ค
ไปก่อนไอ้สัตว์
ฮะ
กูยังไม่ตายเลยเนี่ย
ตายปะล่ะ
มาดิ
เย้
เหี้ยไม่มีธนูให้กูตีกูระเบื่อ
สดจังหวะพี่
พี่ก็ไปเตะพวกดาบพวกอะไรแทนพี่
เดี๋ยวไปได้
เตะผิดเลยนะ
เป็นนิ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 น
ตายแล้ววิ่งเข้าบ้านมัน
เล่นมองอาร์ตดีกว่าไป
แล้วก็แค่วิ่งเข้าบ้านมัน ไม่เล่นซิลอยู่จ้าไม่ว่างเล่น Among Us หรอกจ้า
เย้ยใหม่หาคนดิ
เออเนี่ย
นี่กูซัดกินก่อนเลย
ขอบใจจ้า
ใหม่เป็นคนทำให้โม Among Us เป็นจริงนะเว้ย
เออ
อีพายแม่งยืนตีอยู่ ยืนซอยหมออยู่เยอะสงสาร
ไอ้เหี้ยนี่มึงมี
พี่หน่อยพี่หน่อย
นินไหนสัตว์ไอ้นินนี่ด้วยไอ้แม่งไอ้สัตว์
โอ้โห
แจ็คปั้นอยู่ไหนแจ็ค
อยู่มันตีกันอยู่นั่นแหละสองตัวนั่นแหละ
มองไม่เห็นปั้นนะเหี้ย
วิ่งเข้ามาวิ่งออกมาใหม่
ดาบมานี่ให้กูตีก่อนแต่กูจะตาย
เฮ้ยเฮียโดนสะท้อนดาบตายอีกแล้วไอ้สัตว์
ตะกอกูไม่ขึ้นเลยอะ
เหี้ยอยากเกิดใหม่ไหมจ๊ะ
อยากกินใหม่เหรอ
เดี๋ยวรอพี่
มันได้วิ่งไง เกิดมามันยังได้วิ่งไง
มึงก็พุ่งไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องแค่ไปตายที่บ้านมันอะ
แล้วปั้นก็ไม่เห็นอีกใช่ไหม
เออเว้ย
เนี่ยปั้นตายแล้วเราปั้นเกิดเลย
มึงมาใกล้ๆกูนี่มาเนี่ยกูตีฮะ
เฮียเซตโต้หมัดงูหมัดสว่างไอ้สัตว์
เขาหมัดของ เอาจริงนะหมัดธรรมะมันไม่มีบทแต่หมัดอาธรรมไม่มีบทแปลกปะเนี่ย คนก็เข้ากัน
ว่าไปว่าไปว่าไป
เอ้าชาคัสอารมณ์หลุดเหรอลูก
เต้บอกไปไม่ใช่มึงพี่เบนซ์
เออไม่ใช่มึงอีพี่เบน
เอ้าไอ้เหี้ยเล่นอะไรอยู่เนี่ย
โจกังไง
เขาพูดถึงพี่โป้กัน
อ๋อ
เออ
ช่วยแล้ว
ไอ้เทียตีบวก12
เอ้ย
เวงบอสเวงบอสเวงบอส
39,000
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรตายเนี่ย
นิน
มันวิ่งมาเสียบกูเหรอไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็นมันวะ
ฮะ
นินเมื่อกี้
นินมันวิ่งไล่แทงข้างหลังกูเตะมัน
กูศพตรงนี้มึงนอนกอง
33,000ไปดิสัตว์ดูป่องไอ้เหี้ย
เอ้ยโดน
อ้าวถอน
โง่
เว้ยวอแบบนี้กูเศร้าเลยว่ะไอสัตว์บอก
ไม่ทำไมมันน้อยเนี่ย
ไม่มีอะไรทำเหรอ
เออเฮีย กูวิ่งมาบ้านกูก็ตาย
ธรรมามันไม่ได้น้อยด้วยมันเท่าอาธรรมเลยนะดูดิ
มาเซโต้อย่าหนี
เอาไม่อาธรรมเยอะกว่าแค่
เยอะกว่าตัวเดียว
ตัวเดียวไอ้เหี้ย
เหนียว
เอาไอ้เหี้ยแข็งโป๊กเจอคนแข็งโป๊ก
คนเท่ากันเท่ากับสว่างไอ้เหี้ยก็บอก
อันนี้เหมือนแบบเราวิ่งไปเสิร์ฟมันไหนเฮียเพราะมันอุดกันแต่อยู่ในบ้านนี่เฮีย10 ตัวคือมันอยู่ในบ้านเลยแต่เราแม่งเข้าไปทีละตัวสองตัว
ก็ช่างมันเถอะยังไง
ทำอะไรไม่ได้ไง
แต้มอยู่ในบ้าน
ไม่ก็เปิดสองห้องไปดีก็ไม่เป็นไรปกติก็เปิดสองห้องอยู่แล้ว
อยากไป
เฮ้ย
ที่อะไรหกเลยนี่หว่า ดะ
เปิด
เพิ่งเห็น
เปิดสองห้องไปดี
ตายซะไอ้เหี้ยนินกระปิ
เรามีดาบไก่มาให้ครับเป็นหนึ่งตัว
กูเพิ่งเห็นหมัดนักวิ่งไอ้เหี้ยมันวอลด้วยเหรอ
มันวิ่งไปไหนอะ
โอ้ วิ่งกูคูลดาวน์3 รอบเลยสัตว์ เจ็บแม่
วิ่งไปป่าไผ่หรือเปล่า
โอ้โหเหี้ยโดนเล็บค้นปลาเดียวตายเลยเหรอวะเหี้ย
ทำแดงไม่ได้ ดูป่าไผ่ด้วยนะเผื่อมันทำแดงกัน
พี่ปอ
ขวา
วันนี้
จะไปรู้ไอ้สัตว์
แล้วแต่นายเลยถ้าใจนายอยากผมกดให้นายได้เลข14เป็นแค่คลิกเดียว
แผน5เปิดแล้วดิ
เออ
คือว่าแพทมาแล้วนี่
คำว่า13กูคำให้มึงผิดหวังละ
ไม่ผิด
แต่14อาจจะผิดหวังก็ได้ครับพี่
ไม่หรอกเพื่อนตอนนี้มันสั่งเวยไปเยอะแล้ว รอบไปแล้วใช่ป่ะปอ
ก็ถูกต้อง
เอาเลยป่ะหลังวอลเลยป่ะ
ว่ามึงติดเนื้อกูอยู่มือหนึ่ง
ไปแล้วโอ้โหเฮียร่วงหมด
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงเนื้อ
แข่งด้วยกู
วันศุกร์
ถูกพี่อะไรกูไม่แดก
มันสุก
หยอกเลยหยอกไม่ได้เลยเฮีย แต่นี่หยอกไม่ได้แล้ว
ผม6 วันผมกินเนื้อไม่ได้พี่ผมกินเนื้อได้วันเดียววันศุกร์กับพี่ทำไงดีวะ
แล้วไม่แดกเลยกูไม่แดกได้สัตว์
หยอกหยอกโอ้ยงอนแล้วงอนแล้ว
ก็เฮียแล้วเฮียคนอะไร
เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่ปอพี่กินไม่ได้เดี๋ยวผมไปกินแทนให้ได้นะเว้ย
นึกว่ารถเมล์สัตว์
ทำไมวะ
ผมกินได้ทุกวัน
พูดไง
รถบัส
เข้าใจว่ะ
ไม่ใช่รถเมล์
แม่งไม่โผล่ออกมาข้างนอกกันเลยว่าข้างในอย่างเยอะเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย33,000มันไม่ตายว่ะ
เหี้ยดูหมอในบ้านเราสิเหี้ยสภาพหมอเราแม่งยืน20ตัวได้บ้าง
หมอยังไม่ตายเลยสักตัว
เออนั่นแหละ
หมอ
ที่ทำมามันอับปรีจังเลยวะ
เสร็จแล้วเนี่ยต้องวิ่งกลับมา
คือแบบว่า
เนี่ยเตะทวนปานไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยแจ็ค
ตายเองตายเอง
มันเยอะกว่านี้สัก18ตัว
แม่
กูตีปั้น140,000เลยวะเฮีย
ไม่ไงสัตว์
คนก็ประมาณนี้แหละ
คูณดาบคูณหมัดทีละ50,000ทั้งหมดเลยหน้า
เนี่ยถ้าพินเข้าไปในบ้านมาแล้วสะท้อนหมูทีนึงเนี่ยแบบอิ่มๆเนี่ย
เหี้ย
บอกเลยว่าอิ่ม
เล่นบัฟม่วงเอ้ยเล่นบัฟ
มันสะท้อนได้ไม่เยอะว่ะ มันสะท้อนหลายที
คืนเสียง88,000
น้อย
เฮ้ย
อันนี้
มันก็
อะไรเนี่ย วิ่งมาบ้าน
เมื่อกี้กูเห็นมีเพนเตะเสยหน้ามัน36,000อ่ะ อุ้ยทำไมมันไม่สะท้อนอีวัววะอีเวน
ไอ้เหี้ยวิ่งจากบ้านอาธรรมมาบ้านอาธรรมไอ้สัตว์
เออ
เอาเหรอจริงหีโอ้ยเฮียเอ้ยโดนพิษตายสัตว์
เอาเร็ว
ไม่ได้ต่อยบ่อยสงสารต่อยบ่อยไม่ได้ตีสักที
ไอ้สัส กูโคตรเศร้าเลยไอ้วองเนี่ย
ไม่มีอะไรทำหรอขาเซียนเหี้ยวิ่งมาตีปั้นโง่ชิบหาย
มานี่ดิทวนไอ้สัตว์มานี่ดิ มานี่ดิเออวิ่งเลยเดี๋ยวจะล่อหมอมองนี้
เย็ดแม่ดาบโดนยิง78,000ไอ้เหี้ยอะไรนี่
ดาบเฮียอะไรไม่กดนะ
มัน เล่นทางนู้นกูมังกรใส่หมัด
กดอีโมใส่มันกิมกดอีโมใส่มัน
ไม่ได้เอาลงไว้
กินโอ้โหกินกูแก้ให้ไม่ทัน
รอไว้รอไว้
นิดเดียว
กูเข้าถึง
เอาถอนไอ้เหี้ยกิม
เกิดหมอนี้เกิดหมอนี้เกิดหมอนี้
เอาเองหมอตัวเนี้ยไม่ต้องแย่งกัน
อุ้ย38,000 solo queue
มันไม่จบเลยหรอ
เกิดหมอที่
กลัวเวลาไปกดเกิดไปสัตว์มัวแต่วิ่งหมอไอ้หน้าหี
ตีใครอ้าวถอนนี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันจัดเลยเอาถอนไอ้เหี้ยเอ้ยแย่ไม่ตายไว้
เหี้ยภาพลวงหลอกตาโห
เหี้ยวอมันจัดว่ะ
มาช่วยแล้วเอ๊ะ
มันเหี้ยไอ้สัตว์
ตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
เป็นวอลที่กูชอบที่สุดไอ้เหี้ย
โอ้หรอฟาดที่มาหากูติ
เดี๋ยวนี้เรียกมันเหรอไอ้เหี้ย
กูไปชด
คนเท่ากันแล้วทำไมต้องรังแกกันด้วย
แบบนั้นมันเรียกได้เหรอวะ
เอองงว่ะ
เอา ไอสัตว์เอ้ย กูกดอัดคลิปแล้วไม่หันไปได้โหจบ
ไปปอมันตามอยู่
ไปเลย
โอ้โหวิ่งหมดอีกไอ้สัตว์
แจกพีซซะ
โอ้โห
โอ้โหติดแข็งไอ้สัตว์
เอกไม่พูดเลยเหี้ยแข็งด้วย
ไอ้ที่แตก ช่วยแล้ว
ของกูมันก็ไม่ขึ้นแดงๆนะบอสแต่มันอัดอยู่
มันขึ้นคอนเน็กอะไรสักอย่างผิดพลาด
เวลา มันขึ้นอยู่นะ
มาปรุงมา
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตัวนี้
เอกไปก่อนเลยนะไอ้ส้นตีนอ้าวถอนไอ้เหี้ยโง่
อะไร
170,000
อะไร
120,000ไอ้สัตว์หูแรงจัดว่ะ
โอ้ยเฮียสะท้อน
นี่มึงตี70,000ไม่ใช่เหรอ ตี70,000บอก120,000ไอ้สัตว์
กูสงสารเนี่ย
คลื่นเสียง35,000ไปดิเหี้ยทำเสียงให้โด่งแป๊บ
อ๋อวิ่งขวาอีกมันเอาหมอไปซ่อนไว้ขวาว่ะเนี่ย
แผ่ว
ของแท้
แดงป่าไผ่เหรอ
ของแท้
เออ ว่าเห็นทำไมมันมีบูสามสี่ตัวอยู่ตรงป่าไผ่วะอ๋อ
บอสบอสได้ป่ะ
ทำมาไม่งอนาถจัด
อ้าวถอนไอ้เหี้ย
มาโพมึง
ไอ้สัตว์
โพมึงเป็นเหยื่อลมแล้วไอ้สัตว์ทีนี้มึงเป็นเหยื่อลมแล้วโพ
เบนซ์ล็อกไว้
เฮ้ยดูค้างดูไม่ค้างด้วยวะ
ไอ้เหี้ยนินแล้วนินวิ่งเข้าหากูแล้วปวดกูแล้ว
ช่วยโยช่วยโยพี่บอส
ไอ้เหี้ยธนูสองตัวไอ้สัตว์
โอ้นี่ไงโอ้โห
ยิงหมอพร้อมกันเลยนะไอ้
แดงดิ
เสียงออกนะทำไปเล่น
กูตาย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูกำลังคิดอยู่จะตีพินตายหมู่ดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยสาร
ไม่ต้องคิส
เฮ้ยสารเสพติดเออ
เฮ้ย
เอาชวนมานี่ดิจะเอากูปะล่ะเออเอา
อะไรอ่ะ
ควยเอ้ยอารมณ์หมดไอ้เหี้ยหมดใน
เฮ้ยเนี่ยสวยไหม50,000ไม่ได้ใช้
มันแตกเหรอ
มันแข็งกันดิ
ไม่แดงมันล
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย จริง
โอ้โหแข็งไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยอารมณ์หมดไอ้สัตว์กู F1 มันเกินไปเหี้ยพินฝึกหัดไอ้เหี้ย
โอ้เฮียหมอก็ไม่ติดสหายเลยแม่
นี่ไหนวะไม่เห็นหมัดเลยเอาเห็นละ
โดน
อะไรวิ่งดิ
โอ้
เฮ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยหันสองตัวแม่งฆ่าหมัดให้กูไม่ทันก่อนกูตายไอ้เหี้ย
รอโอเลย
แล้วโอ้เฉย
ไอ้สัสที่หวังจัด
อันเหี้ยกูไม่ได้วิ่งเลยทำแดงอยู่
อ้าวไอสัตว์สะท้อนจุดแมม
มาคุณเอ้ยไปก่อน
เบนซ์มึงไปก่อนมึงไปก่อนเออมึงไปก่อน
ได้ไปเลยไปเลยไปก่อนไปเลย
เยี่ยเหยื่ออารมณ์
ไอ้เหี้ยเข้าไปก่อนนะไอ้เหี้ยตาย
กูฆ่าเซโต้โต้แตกโอ้โหเหี้ยนี่
พี่บอสช่วยโอ้โหไม่ทันว่ะ
ถ้าหมัดอีกตัวหนึ่งเหี้ยหมัดกับนิน
ช่วยไม่ทันจริง
กูเข้ามากูก็ไม่แดงเข้ามาทำไม
เหี้ยเหลือ1 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์
อุ้ยไม่กูเตะแล้วสามตัวดิ
เฮ้ยเฮียตั้งแต่เล่นมาในวอลเนี่ยกูเศร้าสุดเลยเฮีย
กูตีขาเรียน82,000เหี้ย82,000ไม่ได้ใช้สัตว์เฮ้ยตีแรงเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
เราดิ
นินจามันปามีดใส่กู
เฮ้ยเหยื่อล้มเอ้าไปไหน
เฮ้ย
เอาภาพลวงตาไอ้สัตว์นั่นแหละแป้ง
โอ้โห
ไอ้นี่
ธนูมันฟรีเราเทพ
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมฆ่าธนูไปตัวหนึ่งว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนักวิ่ง
นี่เรื่องมัน1-1หมดดิเตะทีละตัวเฮ้ยจะลุงกระทืบกูเหรอเอาปะล่ะ
กูว่าแล้วทำไมบางไปเล่นนินจา
ทำไมวะ
ช่วงนี้มันชอบด่าคนอื่นว่าเป็นตัวกระป๋องไอ้เหี้ยมันกลัวโดนท้า1-1แน่เลย
ลิงกระป๋อง
กูดูทรงแล้วไอ้เหี้ยใช่ด้วย
เหี้ย
41ไอ